สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเข็มขัดหัวเข็ม BOG รุ่น B-49 ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกกันอยู่ สาม สีเลยค่ะ มีสีดำแล้วก็มีสีน้ำตาลดำน้ำตาลแดงค่ะ รุ่นนี้นะคะเราก็จะแถมตัวล็อกสายเข็มขัดให้กับทุกเส้นเลยนะคะ ขนาดความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง สี่สิบห้า นิ้วกันเลยค่ะ ส่วนตัวสายนะคะทำมาจากหนัง พี ยู คุณภาพสูงค่ะ อายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะ ดีไซน์สวยงามนะคะ ส่วนผิวสัมผัสก็จะเป็นลวดลายแบบจระเข้ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ชายมากๆเลยค่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนสายหรือว่าตัดสายนะคะ สามารถถอดหัวเข็มขัดออกได้ด้วยนะคะ วิธีการถอดก็ง่ายมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีน็อตนะคะ เราก็ขันน็อตออกมาได้เลยค่ะ แล้วเราก็ดึงสายออกมาได้เลยนะคะ เท่านี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วค่ะ วิธีการใส่สายก็ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เสียบสายใส่กลับไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เอาน็อตใส่กลับไปที่เดิมได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดระหว่างในการใช้งานค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากวัสดุโลหะอลลอยค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ไม่เป็นสนิมง่ายแล้วก็ไม่ดูดติดกับแม่เหล็กด้วยค่ะ วิธีการใส่หัวเข็มขัดนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบหัวเข็มค่ะ ล็อกแน่นไม่มีหลุดระหว่างในการใช้งานค่ะ ดีไซน์สวยงามเหมาะสำหรับผู้ชายมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านนะคะ อย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ หากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ